การละสังโยชน์สามจริงๆมีอารมณ์ตามนี้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2533 ก็ขอต่อเรื่องของหลวงพ่อนีมต่อไป ว่าการละสังโยชน์สามมีอารมณ์เบื้องต้นตามนี้คือหนึ่ง จิตมีความสุข เพราะคิดว่าเราตายเมื่อไรก็ตามเราจะไม่ไปอบายภูมิ ประการที่สองจิตมีความรักอารมณ์พระนิพพานมาก ต่อนนี้ยังเป็นสัญญาสามอย่างหยาบ ต่อมาก็จิตมีความละเอียด จิตมีอารมณ์ทรงตัว กรรมบททั้ง10 ประการ คือหนึ่งไม่พูดคนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ แล้วก็ไม่รักไม่ขโมยของใคร ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล แล้วก็จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม จิตไม่คิดจองล้างจองผลาญคือตัดพยาบาท จิตมีความเห็นตรงเฉพาะนิพพานอย่างยิ่ง อย่างนี้เป็นอย่างกลาง ที่เรียกว่าพระโสดาบันอย่างกลาง ถ้าอย่างละเอียดจิตจะมีอารมณ์สงบสงัดมากมีอารมณ์ทรงตัวนิ่มนวล ทุกอย่างไม่ต้องระวัง ต่อไปพระสัญญาสารจะเข้าถึงสกิทาคามี พอเข้าถึงสกิทาคามีความอ่อนตัวของความรักในระหว่างเพศ อ่อนตัวของความโลภอ่อนตัวของความโกรธอ่อนตัวของความหลงจะมีขึ้น มันมีมั่งแต่มีความอ่อนตัวมากมันมีกำลังเล็กน้อยไม่หนักหนาไม่รุนแรง แล้วก็ในขั้นสุดท้าย ปลายของสกิทาคามีจิตจะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศเลย จิตจะไม่มีความรู้สึกในความโกรธ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อารมณ์ละเอียดมาก แต่ว่าบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเป็นพระอนาคามีอันนี้ไม่ใช่ ต้องสังเกตว่านานๆอารมณ์สงัดเรียบร้อยมันจะมีความรักโผล่เข้ามานิดหนึ่ง แล้วมีอารมณ์ความไม่พอใจโผล่เข้ามานิดหนึ่งแล้วก็ถูกตีกลับไป อย่างนี้เป็นพระอสกิทาคามีละเอียด ต่อมาเราก็ต้องศึกษาความเป็นพระอนาคามี ถ้าอนาคามีการศึกษาทุกอย่างเราจะทิ้งฌานไม่ได้เด็ดขาด คำว่าฌาน1 2 3 4 5 6 7 8ว่าให้มันตรงตัวให้มันทรงจริงๆ ต้องการเมื่อไรต้องได้เมื่อนั้น ทำไมต้องเป็นนั่งหลับตาทรงฌานการนั่งหลับตาทรงฌานนี่ไม่ใช่ของจริง การทรงฌานจริงๆคือไม่มีการหลับตาใช้กำลังใจได้ทันทีทันใด ใช้กำลังฌานเข้าช่วยระงับเป็นกำลังป้องกัน ใช้มีดดาบฟันนั่นคือวิปัสสนาญาณ ฟันต่อไปคือกามฉันทะ มันก็ฟันง่ายเสร็จแล้วนี่ความรู้สึกในกามฉันทะมันจะไม่มีอยู่แล้ว เมื่อคิดถึงความจริงใช้กำลังพรหมวิหารสี่คือเมตตาหรือว่ากสิณสี่ กสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เป็นพื้นฐาน และหลังจากนั้นก็จับอสุภกรรมฐานขึ้นมา ให้ว่าร่างกายของคนและสัตว์เป็นสกปรก ในที่สุดก็จับสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐินี่ตัวนี้ตัวสำคัญมาก ก็คิดว่าร่างกายจริงๆไม่ใช่ของใคร มันเป็นของโลกชาวโลกมันเป็นธาตุสี่ที่ประกอบเข้ามาด้วยกันเป็นร่างกายขึ้นมา มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ความโกรธก็เช่นเดียวกันใช้พรหมวิหารสี่เข้าตัด เขาใช้สกายทิฏฐิเข้าห้ามหัน ในที่สุดเราก็เห็นว่าร่างกายของคนไม่เป็นที่ปรารถนา ความโมโหโทโสความโกรธความเป็นมาไม่เป็นที่ปรารถนาของคน เราไม่มีความต้องการอย่างนั้นอารมณ์ก็ทรงตัว จิตจะมีความเยือกเย็นมากขึ้นเชื่อความรักนิดหนึ่งในวัตถุก็ดีในคนก็ดี ในสัตว์ทั้งหลายก็ตามคำว่ารักด้วยกิเลสไม่มีแต่รักด้วยเมตตามีกำลังสูง มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร ด้วยขาวางเฉย ตัวนี้มีกำลังแก่กล้า เมื่อมีกำลังแก่กล้าความรักในระหว่างเพศไม่มีความโกรธไม่มี เราก็เป็นอนาคามีมันก็เป็นของไม่ยาก ต่อไปก็ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอรหันต์ ตอนนี้ไม่มีอะไรหนัก การเข้าในเขตความเป็นอรหันต์นี้ไม่มีอะไรหนักเพราะเป็นการใช้ปัญญาอย่างเดียว นั่นเรียกกันง่ายๆเดี๋ยวใช้ความฉลาด การจะเป็นอะไรให้ตัดรูปราคะคือตัดรูปฌานคำว่าตัดนี่มันหมายความมาโยนทิ้งไม่ใช้ ใช้รูปฌานและอรูปฌานเป็นปกติ คือรูปราคะอรูปราคะเราใช้ทุกวันทุกเวลา จะเป็นฌานขั้นไหนก็ตามฌานขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปด เราชอบใจฌานขั้นไหนเหมาะกับคำกาลสมัย เวลานั่งคุยกันอยู่นี่อย่างน้อยที่สุดให้ทรงฌานที่สอง แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณดูไปด้วย ฟังคำพูดของคนดูรูปร่างของคน ดูภายนอกไม่พอต้องดูภายใน ภายนอกก็แก่ทุกวันสกปรกภายในก็สกปรก ก็รวมความว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีเรายึดไว้เป็นกำลังแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้น ถ้าหลงในรูปฌานและอรูปฌานทั้งสองอย่างก็ถือว่าหลงความโง่ คนโง่เท่านั้นที่คิดว่ารูปฌานและอรูปฌานเป็นของดี ต่อมาก็ตัดมานะการถือตัวถือตนนั่นเป็นของไม่ยาก เราจะถือตัวถือตนเพราะอะไรในเมื่อร่างกายของเรามันก็เลว มันเป็นธาตุสี่ที่เข้าประชุมกันมีอาการ32เต็มด้วยความสกปรกโสโครก เราหันไปดูร่างกายที่เป็นทิพย์ ร่างกายเทวดาร่างกายนางฟ้าร่างกายพรหมร่างกายพระอรหันต์และพระพุทธเจ้า ที่ท่านนิพพานแล้วดีก็ร่างกายนี้ แล้วก็ต้องดูร่างกายภายในของเรา กายภายนอกมันสกปรกกายภายในเราผ่องใสไหม ต้องดูร่างกายภายในให้ผ่องใสคล้ายพระอริยเจ้าไว้เสมอๆอย่างนี้เธอปรารถนาพุทธภูมิต้องทำตามนี้นะ ดูพระอริยเจ้าที่ท่านนิพพานไปแล้ว เป็นพระอริยเจ้าที่ตายไปแล้วพระอริยเจ้าเบื้องต่ำอย่างพระโสดาบัน ท่านตายไปแล้วรูปร่างหน้าตาท่านสดสวยงดงามขนาดไหน ดูร่างกายของเราสวยเหมือนท่านไหม ร่างกายภายใน เพราะว่าสกิทาคามีอนาคามีก็เหมือนกันเหมือนท่านไหมถ้าไม่เหมือนท่านยังใช้ไม่ได้ยังเลวมาก ต่อไปก็ให้ดูร่างกายพระอรหันต์ ร่างกายอรหันต์ท่านสวยขนาดไหนร่างกายของเราสวยถึงขนาดนั้นหรือยังร่างกายภายใน ถ้ายังก็ถือว่ายังเรายังเลวมาก เราไม่เอาร่างกายของเราเข้าไปเปรียบกับพระพุทธเจ้า เพราะเวลานี้เราไม่ใช่พระพุทธเจ้า ต้องทำอย่างนี้เป็นปกติ ถ้าเมื่ออารมณ์จิตเป็นอย่างนี้ความมานะทิฏฐิการถือเนื้อถือตัวมันจะมาจากไหน เราคิดว่าเราดีกว่าเขา มันมีอะไรดีร่างกายเน่า ร่างกายแก่ ร่างกายสกปรก ก็ไม่ใช่ของดีร่างกายต้องตาย เราคิดว่าเราเลวกว่าเขาเราจะเลวยังไง มันเลวไม่ได้เพราะว่ามันเท่าเขา มันเน่ามันเปื่อยเหมือนกัน เราคิดว่าเราเสมอเขามันก็เสมอไม่ได้ เพราะร่างกายของคนย่อมคล้ายคลึงกันแต่ว่าจิตใจของคนไม่เท่ากัน จิตใจของเขาอาจจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ก็ได้ ต้องดูภายในคือจิตใจและร่างกายภายใน กรมขอตัดอารมณ์ความรู้สึกสามอย่าง ว่าเราดีกับเขาเราเสมอเขาเราเลวกับเขาตัดโจรทิ้งไป เราไม่สนใจเขาเราสนใจแต่ตัวเราอย่างเดียว ชำระกายภายในให้สะอาดให้สวยที่สุดเท่าพระอรหันต์ ท่านบอกว่าถ้าจิตเข้าถึงตอนนี้อารมณ์จะมีแต่ความเป็นสุข จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เป็นของธรรมดาไปหมด คนที่เขาแสดงความรักในเรา ก็จงทราบว่าไม่ช้าเขาก็เกลียดเรา เพราะมันเป็นของธรรมดาของชาวโลก ถ้าเขาใครเขารักในเราเราก็จงอย่าดีใจ ใครเขาเกลียดเราเราก็อย่าดีใจ เขาสรรเสริญเราเราก็อย่าดีใจ เขานินทาเราเราก็อย่าสะเทือนใจ ทำอารมณ์ใจเป็นสุข ท่านบอกว่าในเมื่อถึงตอนนี้แล้วไม่ต้องไปคุมอารมณ์ใจอารมณ์ใจมันจะเป็นของมันเอง แล้วต่อมาความเป็นทิพย์ของจิต ที่เธอไปเรียนกับท่านหนงมาแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ครับ เรียนกับท่านหนงมาแล้วเป็นของดีมากท่านปานก็ดีท่านหนงก็ดีเป็นพระดีมากท่านจงอีกองค์หนึ่งนะ ท่านจงอีกองค์หนึ่งเป็นพระดีมากเอาถอดแบบฉบับเขาไว้ ทั้งหมดนี้มีอารมณ์จิตเป็นทิพย์ผ่องใสมาก และการปรึกษาหารือกับพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์องค์ไหนก็ตามพรหมเทวดานางฟ้าก็ได้ที่ท่านมีความดีมีความรู้ยิ่งไปกว่าเราเราศึกษากับท่าน ท่านบอกอะไรเราเชื่อแต่จงจำว่า เทวดานางฟ้าพรหมก็ตาม และรูปพระที่เราเห็นก็ตามเขาจะต้องสอนตามพระไตรปิฎก ถ้าสอนผิดจากพระไตรปิฎกนั่นไม่ใช่เป็นมาร ต้องระวังมารให้มากคำว่ามารแปลผู้ฆ่าเขาเข้ามาทำลายความดี มารนี่รบกวนไม่ว่าใครแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า มารก็เคยเข้าไปรบกวนอยู่เสมอๆรวมความว่าทุกองค์ที่มาศึกษาที่นี่ ความจริงความรู้จริงๆนี่ท่านปานสอนหมดแล้ว ท่านปานสอนไม่มีอะไรเหลือ แต่ว่าที่ท่านปานให้กลับมาหาฉันนี่ท่านปานต้องการให้ซ้อมจากฉันอีกทีหนึ่ง เพื่อความมั่นใจของเธอท่านปานนี่เป็นครูที่มีความฉลาดมาก ไม่ทะนงตนว่าเป็นคนดี และไม่ทะนงตนว่าเป็นคนรู้แต่ผู้เดียว แล้วก็เธอที่ก็พวกคณะเธอทั้งสามองค์ก็เป็นลูกศิษย์ที่มีความสำคัญ เพราะเชื่อครูทุกอย่าง ครูจะสอนแบบไหนก็เชื่อให้ทำอะไรก็เชื่อ ให้ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในป่า ในป่าศรีประจันสนุกไหมเขาตอบว่าสนุกครับ ท่านตอบว่าท่านเลยบอกว่าคนที่มาคุยกับเธอทุกคนที่ป่าศรีประจันเทวดากับนางฟ้าท่านั้นใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ แล้วต่อมาภายหลังบางทีเราเที่ยวเพลินเกินไป กลับมาสว่างเทวดานางฟ้ามาใส่บาตรให้ใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ ท่านตอบว่าลีลานี้จงอย่าทิ้ง ท่านปานสอนดีแล้ว แต่ที่ฉันนี่สอนเฉพาะสังโยชน์10ท่านเนียมสอนทุกอย่างให้รู้จักเทวดารู้จักพระ ดีทั้งหมด จำเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติให้ดี ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ ภายในไม่ช้าพวกเธอก็พ้นทุกข์ แล้วก็จะรู้อะไรทุกอย่างได้แต่ความรู้ของพระจงระมัดระวังให้มาก ถ้าคนเขามาถามดูสีหน้าคนดูใจเขา ถ้าถามเพื่อลองใจลองภูมิ อย่างนี้ก็ใช้แบบฉันธรรมดาธรรมดาก็แล้วกัน ฉันก็ทำตนเองเหมือนคนบ้า เพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนบ้าในโลกนี้มีมาก คนบ้ามันมาหาฉันฉันก็ต้องบ้าตอบ ถ้าคนดีมาหาฉันฉันก็ดีตอบ อย่างพวกเธอนี่อาจารย์เธอดี แล้วเธอก็ดีตามอาจารย์ท่านก็ดีตอบ วิชาอย่างนี้ฉันไม่เคยสอนใครมาก่อน นอกจากท่านปานกับท่านโหน่ง เท่าที่สอนมาก่อนแค่พุทโธธัมโมสังโฆก็ดีทมเทไป เพราะว่าเขาถือว่าเท่านั้นดี แต่คนที่ต้องการที่สุดของความดีมีน้อยเหลือเกิน หลังจากนี้ไปพวกเธอจงไปพัก และรักษากำลังใจให้ดีจงอยู่ที่นี่15 วัน ในเวลา15 วันนี้ถ้าสงสัยอะไรถามฉันได้ หรือว่าถ้าเธอคิดว่าเธอไม่สงสัย ถ้าเธอมีกำลังใจคิดพลาดไปฉันจะบอกให้ ก็ลงความกราบท่านก็ออกมา ก็คุยกันว่าเอ๊ะที่องค์เมื่อกี้นี้ไม่ใช่หลวงพ่อเนียมนี่นะ เราเห็นหลวงพ่อเนียมนั่งเฉยๆองค์นั้นมาคลุมนะคลุมรูปร่างหลวงพ่อเนียม แล้วก็พูดไพเราะมาก ผิวเหลือง คล้ายจีวรสดสวยหน้าตาดีมากตาก็ใส ริมฝีปากก็แดง เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เราเห็น ทั้งสามองค์ก็ตอบว่าเหมือนกัน ก็เลยคุยกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็พบพระซ้อนพระอีกแล้ว เราไปหาหลวงพ่อหน่งก็พบพระซ้อนพระ เรามาหาหลวงพ่อเนียมเราก็พบพระซ้อนพระ เพื่อคนอย่างพวกเรา จะมีวาสนาว่าเรามีเป็นพระซ้อนพระแล้วมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คุยกันแล้วก็มาที่พักเมื่อมาที่พักก็อาศัยธรรมปีติปีติมันมากความสดชื่นมันมาก ก็นั่งใคร่ครวญกรรมฐานคุยกัน ถึงความเป็นมาของธรรมะที่พระพ่อเนียมสอนทั้งสัญญาสิบ แล้วก็กำลังคุยกันก็คุยอยู่ประมาณตีสอง เสียงพ่อเนียมร้องตะโกนมาบอกทั้งสามองค์คุยกันถูกแล้วนะ คิดอย่างนี้ถูกวิปัสสนาญาณไม่ใช่เฉพาะเอาไปนั่งคิดคนเดียวต้องคุยกันตามนี้ เวลาที่เราคุยกันเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็มีความสุขแต่ถ้าว่าเวลานี้มันตีสองแล้วนี่คุณ จิตใจมันจะเพลียเกินไปพักผ่อนใช่นะ เวลาพักผ่อนจิตจับอานาปานุสติกรรมฐาน จับพระองค์ที่เธอเห็น แต่ความจริงท่านร้องตะโกนท่านพูดเสียงดังๆมาจากกุฏิของท่านนะ พระที่องค์ที่พวกเธอทั้งสามองค์เห็นนั่นคือไม่ใช่ฉันนั่นคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสวมกายฉันแล้วก็ใช้เสียงฉันพูดแต่เสียงก็ไม่เหมือนเสียงฉัน พวกเราก็ดีใจก็ต้องเชื่ออาจารย์ ต่างคนต่างก็ลุกแยกกันไปพอศีรษะถึงหมอน เริ่มตะแคงขวาจับอานาปานุสติ เสียท่านบอกว่าอย่างนั้นถูกแล้วจิตจับเพราะเป็นอารมณ์ นี่ก็จับถึงพระพุทธเจ้าองค์นั้น พอเดี๋ยวเดียวก็หลับ พอหลับพอตีสี่ก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็จะเดินกรรมฐานฉันกำลังนอน พอรู้สึกตัวพับจิตก็จับอานาปานุสติ ใช้กำลังฌานให้มีการทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องฤทธิ์ไม่ใช่เรื่องของพวกเรา เราไม่เรียนกันเรื่องฤทธิ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าห้าม แต่ว่าตอนเช้าพวกเราก็ไปบิณฑบาต ไปในป่าช้า เพราะว่าเรียนสั่งตามนั้น <coughs> พอทำเป็นปกติพอไปถึงป่าช้าแล้วก็เอาต้นไม้เอาบาตรแขวนกับต้นไม้ ยืนหลับตาจับอานาปานุสติกับพุทธานุสติ ประเดี๋ยวเดียวก็มีเสียงบอกว่าไม่ต้องลืมไม่ต้องหลับตาล็อกลืมตาก็ได้ชินกันแล้วนี่นะ ก็ลืมตาขึ้นมาเห็นพรหมเทวดา ที่รักษาวัดอยู่ท่านก็บอกว่าเวลานี้เทวดากำลังฟ้าเข้ามาพร้อมแล้ว ท่านเปิดบาตรเขาจะใส่บาตร ทุกคนท่านก็ใส่บาตรแต่ว่าท่านมาในรูปร่างของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่ว่าข้าวที่นำมากินนั่นคือข้าวสีเหลืองไม่มีกับเป็นของธรรมดา เมื่อปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันแล้วเมื่อฉันข้าวไปแล้วก็มานั่งคิด ว่าท่านทุกคนที่ใส่บาตรเรานี่เดิมท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเรา เวลานี้ท่านตายจากความเป็นคนไปแล้วเราก็ต้องตายเหมือนกัน แต่ว่าท่านตายแล้วท่านเป็นเทวดาเราตายแล้วเราจะไปไหน ถ้าอย่างเลวเราก็อยากเป็นเทวดา เพราะเราไม่ลงนรก อย่างกลางเราก็อยากเป็นพรหม อย่างดีที่สุดเราก็อยากเป็นพระอรหันต์ปณิพาน ก็พอนึกพอพูดพอนึกอย่างนี้เท่านั้นพ่อเนียบอกท่านบอกว่าตอบท่านตอบจะยินเสียงบอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว ต้องเป็นอย่างนั้นอันดับแรกต้องจับความเป็นเทวดาให้ได้ก่อน แต่ว่าเวลานี้เธอกินข้าวของเทวดาเธอต้องเป็นเทวดาได้แน่เพราะเทวดายอมรับ อย่าทิ้งความดีนี้เสีย ถ้าเป็นการที่สองตั้งใจว่าถ้าหากว่าเลยจะเทวดาเราจะไปเป็นพรหม ต้องจับกำลังพรหมให้ได้โดยการทรงฌานทั้ง8อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวเวลาก่อนตาย ไม่ต้องทั้งแปด ฌานในเวลาเข้ามันต้องเข้าเรียงลำดับจับเอาจำจุดที่เราต้องการทันทีทันใด แต่การใช้ฌานเรียงลำดับต้องใช้เป็นปกติเป็นการฝึกเข้าไว้ ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8ต้องฝึก ให้คล่องจนกระทั่งไม่มีอารมณ์ขัดข้อง หลังจากนั้นจับวิปัสสนาญาณคือสัญญาสิบ อย่าไปจับทรงเดชมันจะปนเปื้อนไป การจับทรงเดชที่ปนเปื้อนเป็นของไม่ดี จับให้ทรงตัว หลังจากนั้นแล้วก็ปล่อยใจตามสบายๆขณะที่ปล่อยใจตามปกติก็ดูว่าใจเวลาไหนใจเราผิดจากสังโยชน์10บ้าง ถ้าคลาดจากสังโยชน์10ข้อไหนก็ต้องถือว่าเวลานั้นเราเลว จงตำหนิตัวเองว่าเราเลว ในสัญญาทั้ง10ประการต้องไม่มีในเรา ความจริงแล้วมันมี เราต้องทำให้มันไม่มี มันจะมีแล้วก็ฝืนไม่ให้มันมี มันก็ต้องต่อสู้กันแบบนี้ไม่ช้าเราก็ชนะ ในที่สุดในเมื่ออยู่ครบถึง15วัน ท่านก็บอกว่าสององค์นี้สามารถตัดสังโยชน์5ได้แล้วนะ แต่ว่าสำหรับเธอหันที่อาตมา กำลังก็เทียบเคียงสังโยชน์5เพราะเราปรารถนาพุทธภูมิ ต่อไปก็เร่งรัดสังโยชน์อีก5ให้จิตมาละเอียดจริงๆในเมื่อถึงวาระท่านให้กลับก็ลาท่านกลับกราบด้วยความเคารพ ก็กราบเรียนท่านว่ากับผมจะมีโอกาสมาหาหลวงพ่อไหมครับ ท่านบอกว่าเธอไม่มีโอกาสมาพบฉันอีก เพราะฉันนี่ไม่ช้าฉันก็ตายแล้ว ร่างกายคือขันธ์ห้ามันตาย แต่ว่าฉันจะไปอยู่บ้านฉันและท่านก็ชี้ให้ดู ตอนหลังนี่บ้านฉันฉันเตรียมไว้นานแล้ว พวกเธอเคยเห็นบ้านเธอไหมท่านก็บอกว่า ไม่เคยสังเกตท่านบอกต้องสังเกตต้องเตรียม เราจะไปอยู่ที่ไหนต้องเตรียมที่นั่นเวลานี้เธอต้องการอะไร ก็บอกท่านบอกว่าต้องการนิพพาน ท่านหันมาถามอาตมาบอกว่าเธอไม่ต้องการพุทธภูมิหรือ พุทธภูมิก็เอานิพพานก็เอา ถ้ายังไปนิพพานไม่ได้ก็ไปพุทธภูมิ ไปพุทธภูมิได้ ก็ไม่เอานิพพาน ก็บอกว่าทำไมจึงเป็นคนสอนใจ ก็เลยบอกท่านบอกว่าหลวงพ่อปานชวนไว้ ท่านก็เลยบอกว่าท่านปานจะชวนหรือไม่ชวนก็ตาม เธอก็ต้องทำหน้าที่พุทธภูมิไปจนกว่าจะตาย ต่อไปเบื้องหน้าเธอจะมีภาระหนักในการสอนพระกรรมฐาน พยายามศึกษาให้ละเอียด พยายามหาแนวทางสอนให้ง่ายที่สุด เพราะว่ามนุษย์ที่ติดตามเธอมาเกิดมีมากเธอยังเป็นหนี้เขา แต่ถึงอะไรก็ดีบ้านหลังนี้ท่านชี้เลย บ้านหลังนี้ที่มีบ้านสามหลังและมีหอระฆังอยู่ข้างๆมีรั้วเป็นเพชร เป็นสีคล้ายเพชรประดับทองมีสระโปกรณีมีต้นมีแท่งแก้ว และมีต้นไม้แก้ว มีบริเวณกว้าง เป็นบ้านสามหลังบ้านสำหรับเธอ เพราะในฐานะที่เธอปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน แต่ว่าพุทธภูมิของเธอนั้นต้องลา ถามว่าจะลาเมื่อไหร่ ถ้าบอกว่าลาอายุประมาณ40 ปีเศษนิดหน่อย ถามว่าทำไมต้องลา ท่านบอกว่าเป็นไปตามสัญญาสัญญาเดิมมียังไงต้องปฏิบัติตามนั้น ก่อนที่จะมาเกิดเพราะอะไรเราสัญญากันไว้ ตอนที่เธอลาพุทธภูมิเธอจะสังเกตได้ว่ากรรมฐานนั้นจะแพร่หลายมาก จะมีคนเจริญกรรมฐานมาก และการสอนกรรมฐานของคนบางคน บางทีก็เป็นแค่เห็นภาพเล็กภาพน้อยก็บอกว่าสำเร็จแล้วอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ก็มีหลายท่านที่สอนถูกแล้วก็มีหลายท่านที่สอนไม่ถูก เพื่อคนของทนคนที่จะมาเรียนกับเธอก็เป็นคนของเธอไม่ใช่คนคนอื่น เธอก็แนะนำชำระหนี้เข้าไปอายุประมาณ70 กว่ากว่า 80 กว่ากว่า 90 กว่ากว่า 100 กว่ากว่า อีตอนกว่ากว่าเนี่ยสำคัญ มันจะตายตอนกว่า70มันก็ยังไม่ตายจะตายกว่าก็ต้องตาย70 กว่า พอถึง80มันก็ไม่ตาย ก็ตาย80 กว่า ถ้ากว่า80ไม่ตายก็90ยังไม่ตายเพราะมันตายก็เกิน90 90 กว่าไม่ตายก็ถึง100ถึง100ยังไม่ตายต้องตายตั้งกว่า100ก็เลยบอกท่านบอกถ้าจะไม่ไหว ขอเวลาสัก2 ปีพอไหม บอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันเป็นสัญญาเดิมไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอจงอย่าสนใจกับร่างกายมันจะตายเมื่อไรก็ช่างของมันเถอะเราทำให้ถึงที่สุดของกำลังใจก็แล้วกัน และบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พอถึงตอนนี้เวลาหมดก็ขอลาท่านก่อนเพราะลาก็ลาพ่อเนียมกลับวัดพอดี ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี